พอพูดถึงเรื่องเงินทีไรก็คิดไม่ตก หันมามองเงินในบัญชีก็ยิ่งไปกันใหญ่ หลายๆ ครั้งก็อยากจะหาที่พึ่งทางใจ วันนี้เราจะพาไปขอพรปังๆ เรื่องเงินกันนะคะ 5 ที่ขอพรเรื่องเงินใกล้กรุงเทพ 1 วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดสมานรัตนารามเป็นที่ขอพรเรื่องงานและเรื่องเงินของสายมูทั้งหลาย เพราะภายในวัดมีองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขขนาดใหญ่ ที่มีความสูงถึง 16 เมตร และมีความยาวถึง 24 เมตร เนื้อสีชมพูที่มีความงดงามอย่างมาก ลักษณะนั่งกึ่งนอนตะแคงบนฐาน พระหัตถ์ซ้ายถืองาที่หัก พระหัตถ์ขวาถือดอกบัว โดยตามความเชื่อของพระพิฆเนศถือเป็นองค์เทพแห่งความสำเร็จ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีจุดไหว้อื่นๆอย่างพระพิฆเนศอีก 32 ปาง หลวงพ่อโต หลวงพ่อองค์ดำ พระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์ 108 องค์ ท้าวมหาพรหม ท้าวราหู และเจ้าแม่กวนอิมอีกด้วย ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าไปกราบไหว้ขอพรสักครั้งนะคะ 2 วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ยังอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรากันอยู่อีกหนึ่งที่นะคะ วัดโสธรวรารามวรวิหาร วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธร องค์หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยต่างให้ความเคารพนับถือ และหาโอกาสแวะเวียนเข้ามากราบสักการะบูชากันอยู่เสมอ ซึ่งคนนิยมมากราบขอพรหลวงพ่อโสธรในเรื่องของการงาน และขอพรเรื่องการเงิน เพื่อเป็นความสิริมงคล 3 วัดพระศรีมหาอุทุมมาเทวี จังหวัดกรุงเทพมหานคร สถานที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สายมูทั้งหลาย ต่างก็แวะเวียนเข้ามากราบสักการะขอพร พระแม่อุมาและเทพเจ้าองค์อื่นๆกันอย่างสม่ำเสมอ มักจะมาขอพรเรื่องงานเรื่องเงิน ซึ่งในแง่ของความสมหวังต่างๆ ก็ถูกเล่าต่อกันอย่างมากมาย นอกจากนี้ภายในพื้นที่ของวัดยังมีเทพเจ้าองค์อื่นๆให้ได้กราบสักการะขอพรกันอีกมากมาย 4. ศาลเจ้าพ่อเสือจังหวัดกรุงเทพมหานคร ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้า สถานที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ใกล้กับเสาชิงช้า โดยมีชื่อจีนว่าศาลตั้วเหล่าเอี๊ยะ ซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมที่มีผู้คนเข้าไปสะเดาะเคราะห์แก้ชงกันอย่างหนาแน่น นอกจากนี้ศาลเจ้าพ่อเสือยังเป็นที่ขอพรเรื่องงานสุดขึ้นชื่อของกรุงเทพอีกหนึ่งแห่งด้วย เชื่อกันว่าหากใครที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการงานหรือการเงิน เมื่อได้เข้ามากราบสักการะขอพรที่นี่แล้ว หลายๆสิ่งก็จะดีขึ้น อีกทั้งยังได้เสริมบารมีในตำแหน่งหน้าที่การงานและจะได้รับโชคลาภกลับมาอีกด้วย แนะนำเลยค่ะ ว่าใครที่กำลังมองหาที่พึ่งทางใจสุดศักดิ์สิทธิ์ ต้องห้ามพลาดศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้เลย 5. ที่สุดท้ายนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ วัดศาลเจ้าเซียนแปะโรงสี จังหวัดปทุมธานี เซียนแปะโรงสีหนึ่งในผู้คนที่ให้ความศรัทธาและเคารพนับถือ ผู้คนนิยมไปไหว้ขอพร โดยเฉพาะในหมู่พ่อค้าแม่ค้า เรื่องของการปลดหนี้ การงานการเงิน หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้ว ก็จะได้รับผ้ายันฟ้าประทานทุกคน ยันนี้จะช่วยปรับฮวงจุ้ยชีวิต โดยการใช้ติดที่ประตูบ้านทั้งสองข้าง หรือจะเอาไปใส่กรอบไว้ติดที่หน้าร้านก็ได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ